อ่ะเรามาต่อกันใน เรื่องระบบหมุนเวียนเลือดนะคะ หรือว่า circulatory system นะลูกนะ ก็คืออะไรลูก เป็นระบบ ที่ เลือดนะลูกนะ เป็นระบบที่เลือดทำหน้าที่อะไรลูก ทำหน้าที่ลำเลียง อะไรลูก อาหาร นะคะ ลำเลียงอาหารหรือว่าสารต่างๆที่เซลล์ต้องการนะ ไปให้เซลล์ โดยใครทำหน้าที่ลูก เลือดนั่นเองใช่ไหมลูกนะ และกำจัดนะ นอกจากลำเลียงแล้วใช่ไหมลูกนะ นอกจากลำเลียงแล้วนะ ลำเลียงสารแล้ว ก็ยังหน้าที่กำอะไรลูก กำจัดด้วยนะ กำจัดอะไร กำจัดสารต่างๆนะลูกนะ กำจัดสารต่างๆนะ กำจัดสารต่างๆที่เซลล์ไม่ต้องการออกจากร่างกายนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสารประเภทไหนที่เซลล์ในร่างกายไม่ต้องการนะลูกนะ ประเภทของระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยจะมีสองแบบนะลูกนะ จะมีสองแบบก็คือ หนึ่ง ระบบหมุนเวียนเลือดแบบวงจรปิดหรือว่า closed circulatory system โอเคนะ เป็นระบบ เลือดแบบวงจรปิดลูกนะ close ก็คือปิด circulatory ก็คือไหลเวียนนะ ระบบไหลเวียน ระบบก็คือ system นะคะ ระบบนี้เลือดจะไหลเวียนอยู่อะไรลูก ภายในหลอดเลือดและหัวใจตลอดเวลา อย่างเช่นคนเนี่ย อย่างเช่นเรานี่แหละนะลูกนะ เออ นะ ก็คือไหลเวียนอยู่ใน หลอดเลือดและหัวใจตลอดเวลา พี่เน้นไว้ให้แล้วนะลูกนะ โดยเลือดจะมีทิศทางการไหลออกจากหัวใจ ทิศทางการไหลออกจากหัวใจ ไปตามหลอดเลือดต่างๆ แล้วค่อยกลับเข้ามาสู่หัวใจใหม่ เช่นนี้ ไป เรื่อยๆนะคะ เช่นนี้ไปเรื่อยๆนะ เรื่อยๆนะลูกนะ เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้นิดนึง เรื่อยๆนะลูกนะ เช่นนี้นะ เรื่อยๆนะ เรื่อยไป พบในสัตว์จำพวกหนอนนะ หนอนก็เป็นนะลูกนะ สัตว์จำพวกหนอนและอะไรอีกลูก หนอนตัวกลม มีป้อง เช่นไส้เดือนนะ เป็นระบบเลือดปิด ปลิง น้ำจืด สัตว์มีกระดูกสันหลังทุกชนิดด้วยนะคะลูกนะ นะ ข้อสองก็คืออะไรลูก ระบบเลือดแบบวงจรเปิดลูกนะ ระบบเลือดแบบวงจรเปิดเป็นยังไง ก็คือ open แปลว่าเปิดนะ circulatory คุ้นเคยแล้วนะ ไหลเวียนนะ ระบบที่มีการไหลเวียนเลือดเป็นระบบเปิดใช่ไหมคะลูกนะ เป็นยังไงลูก เลือดที่ไหลออกจากหัวใจ จะไม่อยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา ไม่อยู่ตลอดเวลานะ นะ เหมือนกับวงจรปิด โดยจะมีเลือดไหลเข้าไปในช่องว่างนะ เลือดเนี่ยจะไหลเข้าไปในช่องว่างของลำตัว ที่ว่างระหว่างอวัยวะต่างๆ พบในสัตว์จำพวกแมลง กุ้ง ปู แล้วก็หอยลูกนะ นะ ระบบเลือดของเราสรุปนะเนี่ยเรียนเรียนไปก็ต้องสรุปเลย อันนี้พี่สรุปใจความสำคัญมาให้แล้ว ว่าระบบ ไหลเวียนเลือดของเราเนี่ยนะจะประกอบระบบไหลเวียนเลือดของเรา อันดับแรกก็คือลำเลียงสาร นะ อันนี้คือ จับใจความประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองก็คือนอกจากลำเลียงสารแล้วคือกำจัดส่วนที่สารต่างๆที่เซลล์ไม่ต้องการด้วยนะที่ร่างกายไม่ต้องการ ระบบหมุนเวียนของเราจะแบ่งเป็นสองแบบก็คือแบบปิดกับแบบเปิด แบบปิดก็คือเลือดไหลเวียนในหลอดเลือดตลอดเวลา เช่นไส้เดือนปลิงทะเล สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังทุกชนิดนะ คนเราด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกระบบไหลเวียนอีกแบบนึงก็คือนะหลอดเลือดแบบวงจรเปิดนะลูกนะก็คือเลือดที่ไหลออกจากหัวใจเนี่ยจะไม่อยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา ไม่อยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลา ก็อาจจะมีอยู่ในหลอดเลือดบ้าง ไม่อยู่บ้าง หรือไม่อยู่เลยก็ได้นะ ก็คือเลือดเนี่ยจะจะไหลเข้าไปในช่องว่างของลำตัวนะ ที่เป็นช่องว่างในลำตัว เช่น แมลง กุ้ง ปู หอย พวกนี้นะ จะเป็นระบบหมุนเวียนแบบเปิดนะลูกนะ อ้าว หน้าต่อไปลูก พี่ก็ทำแผนภาพมาให้ เพื่อจะให้น้องได้สรุปใจความได้ดีมากขึ้นนะคะ ว่าระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ย เราจะต้องเรียนทั้งหมดสามเรื่องก็คือเรียนโครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะก่อนนะคะ อืม โครงสร้างหน้าที่อวัยวะก่อนนะคะ เป็นเรื่องแรก เรื่องที่สองค่อยมาดูกลไกการทำงานของอวัยวะกันว่าอวัยวะอะไรบ้างทำหน้าที่อะไรบ้าง เอ่อ อวัยวะทำ การที่จะมีเลือดนะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยต้องทำไงบ้าง แล้วก็สุดท้ายก็คือการดูแลรักษาอวัยวะของเราให้อยู่กับเราได้นานมากที่สุดนะ อยู่นานมากที่สุดนั่นเอง อ่ะ ต่อไปนะ โครงสร้างและหน้าที่ของอวัยวะในระบบหมุนเวียนเลือดก็หนึ่งก็จะมีอะไรลูกหัวใจนะหัวใจ โอเคนะลูก โครงสร้างหน้าที่และอวัยวะ จะมีหัวใจนะ หัวใจของเราเนี่ยนะ ก็เท่ากับอะไรลูกกำปั้นมือขวาของเรานั่นแหละนะ หัวใจหรือว่า heart นะ มีอะไรลูกหลอดอะไรลูกหลอดเลือดนะ หลอดเลือดหรือว่า blood vessel นะ หลอดเลือดหรือว่า blood vessel นะคะ หลอดเลือดเดี๋ยวก็จะแบ่งอีกเป็นหลอดเลือดดำหลอดเลือดแดงหลอดเลือดฝอยโอเคมาจะแบ่งอีกสามแบบนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะอันนี้พี่เขียนไว้ให้ก่อนว่าเป็นแบ่งเป็นอะไรลูกหลอดเลือดอะไรลูกหลอดเลือดดำใช่ไหมลูกหลอดเลือดดำ หลอดเลือดอะไรลูกหลอดเลือดแดง นะหลอดเลือดแดงแล้วก็หลอดเลือดฝอย นะแล้วก็หลอดเลือดฝอยนะจะแบ่งเป็นสามแบบอีกนะคะแล้วก็เลือดนะคะก็ส่วนประกอบของเลือดเดี๋ยวเราก็จะไปเรียนรู้กันอีกว่าส่วนประกอบของเลือดมีอะไรบ้างมีเอ่อน้ำเลือดเอ่ยใช่ไหมลูกนะมีน้ำเอ่ยนะมีพลาสมามีเกล็ดเลือดเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนกันอันนี้ให้รู้คร่าวๆก่อนประมาณนี้นะคะ อ่ะเรามาดูก่อนนะอวัยวะแรกก็คือหัวใจหรือว่า heart อยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้าง heart เนี่ยอยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้างโอเคนะคะปอดเราเรียนมาแล้วอยู่ระหว่างปอดทั้งสองข้างเลยแต่มันจะค่อนไปทางซ้ายก็เลยทำให้ปอดข้างซ้ายมีกี่พูสองพูใช่ไหมลูกนะค่อนไปทางซ้ายประกอบด้วยกล้ามเนื้อพิเศษที่เรียกว่ากล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจกล้ามเนื้อหัวใจจะไม่เหมือนกับกล้ามเนื้ออื่นๆถ้าเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ตามแขนตามขาของเราที่เป็นมัดๆเขาเรียกว่ากล้ามเนื้อลาย โอเคไหมลูกกล้ามเนื้อเนี่ยนะกล้ามเนื้อเนี่ยจะแบ่งเป็นสามแบบนะกล้ามเนื้อ พี่เขียนไม่ค่อยสวยเลยกล้ามเนื้อนะจะแบ่งเป็นสามแบบลูก เป็นสามแบบก็คือหนึ่งก็คือกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อลาย ที่สองก็คืออะไรลูกกล้ามเนื้ออะไร กล้ามเนื้อเรียบนะคะกล้ามเนื้อเรียบอันที่สามก็คือกล้ามเนื้อหัวใจ กล้ามเนื้อหัวใจ โอเคไหมลูกกล้ามเนื้อลายเช่นอะไรใครรู้บ้างยกตัวอย่าง กล้ามเนื้อลายก็คือ เอ่อ แขนขาอยู่ที่แขนขาเราอะนะแขนขาเราส่วนกล้ามเนื้อเรียบก็คืออวัยวะภายในเช่นปอดหัวปอด กระเพาะอะไรพวกนี้นะอวัยวะภายใน นะถ้าเป็นกล้ามเนื้อหัวใจก็คือจะอยู่ที่หัวใจอย่างเดียวเลยนะคะพี่ทำไว้ให้แล้วนะ เออเนี่ยกล้ามเนื้อของเราอันนี้คือกล้ามเนื้อหัวใจนะคะหัวใจมีหน้าที่อะไรลูกสูบฉีดอะไร หัวใจนะหัวใจนะมีหน้าที่อะไรหัวใจหัวใจ หัวใจลูกหัวใจ หัวใจมีหน้าที่อะไรลูกสูบฉีดอะไรคะสูบฉีดเลือดนะลูกนะสูบฉีดเลือดเออนะหน้าที่สูบฉีดโลหิตนะคะลูกสูบฉีดโลหิตนะเออเพื่อนำอะไรลูกเพื่อนำออกซิเจนและธาตุอาหารไปยังทุกส่วนของร่างกายไปกับอะไรไปกับอะไรลูก ไปกับอะไรเม็ดเลือดอะไรเป็นเลือดแดงใช่ป่ะเออนะไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนำพาออกซิเจนไปนะนำพาออกซิเจนไป หัวใจนะมีอยู่หนึ่ง หนึ่งหัวใจเท่านั้นคนหนึ่งก็หนึ่งหัวใจ นะกล้ามเนื้อหัวใจเป็นกล้ามเนื้อพิเศษหัวใจเนี่ยหลักๆคือมีหน้าที่สูบฉีดเลือดเพื่อนำออกซิเจนนะที่อยู่ในเม็ดเลือดเนี่ยนะที่อยู่บนเม็ดเลือดแดงเนี่ยไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อให้ร่างกายได้รับออกซิเจนนะ อ่ะมาดูส่วนประกอบของหัวใจกันดีกว่านะคะ หัวใจหรือว่า heart เนี่ยนะเออนะเรามาดูก่อนมีอะไรบ้างนะที่เป็นหลักๆใจความหลักสำคัญนะคะก็จะมีเส้นเลือดที่อะไรลูกนะเส้นเลือดดำใหญ่นี่เส้นเลือดดำใหญ่คืออันนี้นะเส้นเลือดดำใหญ่ superior vena cava ถ้าลงท้ายด้วย vena cava ถ้าลงท้ายด้วย vena cava vena cava นะ vein แปลว่าเส้นเลือดดำลูก vena cava คือ เส้นเลือดดำใหญ่นะ เออ vena cava คือเส้นเลือดดำใหญ่ Vena cava คือเส้นเลือดดำใหญ่โอเคนะลูกนะ vena cava คือเส้นเลือดดำใหญ่ นะ ทีนี้นะคำว่า sup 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 แปลว่าอยู่สูง sup เนี่ยรากศัพท์คืออยู่สูง นะอยู่สูง โอเคไหมคำนี้ก็คือคำว่าสูง มันหมายความว่าไงคือเส้นเลือดดำใหญ่ ที่นำเลือด อะไรลูกดำหรือว่าเลือดที่มีออกซิเจนต่ำเนี่ยจากส่วนบนของอะไรลูกส่วนบนของร่างกายนะเช่นอะไรลูกหัว เออแขนขาแล้วก็เออแขนไม่ใช่ขาอกแค่ครึ่งตัวพอเนี่ยพี่วาดเห็นไหมอืม เออนะเห็นไหมมีแขนมีอกและมีหัวนะลูกนะมีหัวอืมมีหัว อันนี้คือเส้นเลือดดำ นะนะเช่นเส้นเลือดดำที่เลี้ยงแขนอกหัวก็นะพอใช้งานเสร็จแล้วนะพอใช้เสร็จแล้วก็จะมาเลือดก็จะมาเข้าเส้นเลือดนี้นะคะเลือดจะมาเข้าเส้นเลือดนี้โอเคนะ แล้วส่วนที่แล้วส่วนที่ แล้วส่วนที่ in แปลว่าอะไรลูก in แปลว่าล่าง หรือว่าใต้ vena cava อีกแล้วลูก vena cava คือเส้นเลือดดำใหญ่ เส้นเลือดดำใหญ่อีกเส้นหนึ่งนะคะ ที่นำเลือดจากส่วนล่างของร่างกายที่ใช้แล้วเนี่ย มาเข้าเส้นเลือดนี้ เช่นอะไรลูกตั้งแต่เอวลงมาเลย ตั้งแต่เอวนะคะลูกนะ ลงมาอะไรลูกขานะคะ ลงมาขา นะนี่ นี่ก็คือนะนี่ช่วงท้องนะลูกนะ มาเข้าเส้นเลือด inferior vena cava อ่ามาเข้า inferior vena cava เลย เสร็จแล้วพอสองเส้นนี้นะคะ เออเส้นเลือดอันนี้เห็นไหมลูก มันเส้นเลือด inferior vena cava เนี่ยมันมาทะลุข้างบน นะมันมาทะลุข้างบนนี่ทะลุข้างบนเส้นเลือดทะลุนี่ตรงนี้ นะทะลุนี่อันนี้ก็มาทะลุนี่ทะลุทะลุตรงนี้ ห้องหัวใจห้องเนี้ยเป็นห้องที่รับเลือดนะที่มีออกซิเจนต่ำ นะ เป็นห้องแรกเลยนะเป็นห้องแรกเลยนะเขาเรียกห้องหัวใจห้องนี้ว่า right atrium atrium แปลว่าบนลูกบน right แปลว่าขวา ห้องบนขวา ห้องบนขวาเนี่ยจะรับเลือดอะไรนะลูกที่มีออกซิเจนต่ำเนี่ยนะที่มาจากส่วนบนแล้วก็ส่วนล่างของร่างกายเป็นห้องแรก นะคะ แล้วก็เอาเลือดมาที่อะไรลูกนะห้องล่างอะไรลูกห้องล่างซ้ายอันนี้คือห้องล่างซ้ายสีนี้คือห้องล่างซ้ายโอเคนะห้องล่างซ้ายแต่ก่อนจะมาห้องล่างซ้ายเนี่ยไอ้หนูเอ้ยลูกนะ ต้องผ่านลิ้นหัวใจก่อนลิ้นหัวใจเนี่ยมีหน้าที่ปิดกั้นไม่ให้เลือดเนี่ยไหลย้อนกลับไหลมาแล้วไม่ให้ย้อนกลับลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างห้องบนขวากับห้องล่างขวานะคะ ventricle คือล่างลูก ventricle คือล่าง นี่คือขวา นะคือ ลิ้นหัวใจที่กั้นระหว่างห้องบนขวากับห้องล่างขวาหรือว่ากั้นระหว่าง right atrium กับ right ventricle เนี่ย เรียกว่าหัวเรียกว่าลิ้นหัวใจชื่อว่าอะไรลูก tricuspid นะลูกนะ tricuspid tricuspid valve valve แปลว่าลิ้นลูกนะลิ้นแปลว่าลิ้น tricuspid นะ tricuspid นะ tricuspid ก็มีกี่ลิ้นลูกมีสามลิ้นนะมีสามลิ้นตรงนี้จะมีสามลิ้นที่ปิดอยู่ tri แปลว่าสาม โอเคนะ หลังจากนั้นเมื่อเลือดเดินทางมาถึงหัวใจห้องล่างขวาแล้วตรงนี้โอเคไหมคะลูกนะมาอยู่ตรงนี้และเลือดมาอยู่ตรงนี้และไหลจากนี่มานี่และ พอไหลมานี่ปุ๊บนะกำลังจะไหลไปที่ไหนลูกกำลังจะไหลไปที่ไหน เออต่อมาเลือดจะไหลไปที่ไหนลูกจะไหลไปที่ปอดลูกจะไหลไปที่ปอดนะก็ไหลไปที่ปอดนะเออนะ ไปไหลไปที่ปอดก็คือเดี๋ยวพี่ขอลบตรงนี้ก่อนนะตรงนี้พี่ลบออก เลือดกำลังเดินทางมาตรงนี้ฟึบไหลมานี่ใช่ไหมลูกแล้วกำลังจะไปตรงนี้นะแต่เจอลิ้นหัวใจก่อนลิ้นหัวใจอันนี้เรียกว่า semilunar valve semilunar valve valve ก็คือลิ้นนะกำลังจะไปที่อะไรลูกปอดนะโดยผ่านนะเส้นเลือดที่ชื่อว่าอะไรลูกนะผ่านเส้นเลือดที่ชื่อว่าอะไร โอ้ผ่านเส้นเลือดที่ชื่อว่าอะไรอ่าอันนี้เป็นเส้นเลือดอะไรลูกเส้นเลือดดำใช่ไหมเส้นเลือดดำอ่าผ่านไป เออผ่านออกไปลูกนะผ่านไปที่เส้นเลือดดำหรือ pulmonary artery โอ้โห artery ใช่เส้นเลือดดำไหม ถ้าเป็น artery ใช่เส้นเลือดดำไหมลูก ไม่ใช่ นะถ้าลงท้ายด้วย artery เนี่ยนะ artery เนี่ยเป็นเส้นเลือดแดงลูกนะเป็นเส้นเลือดแดงแต่ เส้นเลือดแดงเส้นนี้ดอกจานไว้เลยมันขนส่งมันขนส่งนะเขียนไว้ มันขนส่งเออเลือด ที่ มี ออกซิเจนต่ำ ปกติแล้วเส้นเลือดแดงต้องขนส่งอะไรลูกเลือดที่มีออกซิเจนสูงแต่เส้นแดงเส้นเลือดแดงเส้นนี้ขนส่งเลือดที่มีออกซิเจนต่ำมีหลักการจำอยู่ว่าลูกมีหลักการจำอยู่ว่า เส้นเลือดดำจะไหลเข้าสู่หัวใจ เขียนไปนะ เส้น เลือดดำ จะ ไหล เข้าสู่ หัวใจ แล้วก็เส้นเลือดแดง จะ ไหล ออกจากหัวใจ ลูกนะเส้นเลือดดำจะไหลเข้าสู่หัวใจส่วนเส้นเลือดแดงเนี่ยจะไหลออกจากหัวใจไหลออกเพื่ออะไรลูกออกเพื่อนำออกซิเจน ไปเลี้ยง ส่วน ต่างๆของ ร่างกายลูกนะออกเพื่อนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย นะเข้าก็คือนำเลือดไปฟอกที่ปอดโอเคไหมลูกนะเส้นเลือดแดงอันเนี้ยนะ ไปที่เส้นเลือดแดงแล้วเป็นเส้นเลือดเดียวด้วยเส้นเลือดแดงเส้นเดียวด้วยที่ มีออกซิเจนต่ำนะพี่ดอกจันไว้ให้แล้ว พอไปที่ปอดปุ๊บอ่าไปที่ปอดตรงนี้สมมุติเป็นปอดปอดปอดนะปอดก็อะไรลูกปอดก็ฟอกใช่ไหมลูกอันนี้ฟึบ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 ปอดนะปอดก็อะไรลูกฟอกเลือดให้มีออกซิเจนสูงมีการแลกเปลี่ยนและนะมีการแลกเปลี่ยนแก๊สเรียบร้อยแล้วพอแลกเปลี่ยนแก๊สปุ๊บเลือดก็จะมาเข้าเพื่อจะเข้าสู่หัวใจอีกรอบนึงอันนี้ไปฟอกไปแลกเปลี่ยนแก๊สและเสร็จแล้วก็เอาเลือดเนี่ยนะเลือดที่ฟอกเสร็จเนี่ยก็มาที่ไหนลูกมาที่เส้นเลือด pulmonary pulmonary แปลว่า ปอดลูกอันนี้แปลว่าปอด เวนก็คือเส้นเลือดอะไรลูกลงท้ายด้วยเวนก็คือเส้นเลือดดำ เวนเส้นเลือดดำ ถ้าเป็น artery เส้นเลือดแดงโอเคนะพอเสร็จปุ๊บโอเคไหมลูกนะพอเสร็จปุ๊บ นะก็เมื่อกี้นะพี่บอกว่าฟอกเลือดที่มีออกซิเจนสูงและ ออกซิเจนสูงนะออกซิเจนสูง ออกซิเจนสูงเนี่ยเข้าสู่เส้นเลือด pulmonary vein และไหลกลับหัวใจห้องอะไรลูกหัวใจห้องอะไรตรงเนี้ยหัวใจห้องอะไร left arti อ่า left atrium นะลูกนะ left atrium นะ left atrium นี่ left atrium left แปลว่าซ้าย atrium แปลว่า เมื่อกี้ที่บอก atrium แปลว่าบนใช่ป่ะเออ บน left แปลว่าซ้ายห้องซ้ายบนนั่นเอง แล้วก็พยายามดันเลือดมาที่ห้องอะไรลูก left ventricle ventricle แปลว่าล่างห้องล่าง ซ้าย โดยผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าไมอะไรลูก mitral mitral valve mitral valve จะอยู่ตรงนี้ ลิ้นอยู่ตรงนี้ลูกนะอยู่ตรงนี้นะ mitral valve เสร็จแล้วก็พยายามดันเลือดกลับไปที่เส้นเลือดใหญ่ นะเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดใหญ่อันนี้ก็คือเส้นเลือดอะไรลูก R อะไรลูก artery นะ นะ เขาเรียกว่าอะไรลูก aorta เส้นเลือด artery เนี่ย artery แปลว่าเส้นเลือดแดง เส้นเลือดแดงใหญ่อันนี้เรียกว่า A อะไรลูก aorta เนี่ยพี่เอาปอดบังซะแล้วเดี๋ยวพี่เอาปอดตืดตืดตืดนี่ ปอดสีเขียว อ่ะปอด อันนี้ก็คือ A อะไรลูก aorta นี่ aorta เส้นเลือดแดงใหญ่พี่เขียนก่อน เส้น เลือด เส้นเลือดแดงใหญ่ เส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยจะนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของอะไรลูก ของร่างกายนะ จะนำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย หนูจะเห็นว่าเส้นเลือดแดงใหญ่เนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะลูกนะ แล้วหัวใจห้องนี้มีความดันมากที่สุด หัวใจห้องล่างซ้ายเนี่ยนะ มีความดันมากที่สุด เพราะว่าอะไรลูก นี่ ชี้มาออกมาเลย นะ โอเคไหมลูกนะ มีความดันมากที่สุด เพราะว่ามันต้องดันเลือดให้ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายให้ได้ ห้องนี้จึงมีความหนามากลูกนี่ผนังห้องนี้จึงมีความหนามาก หัวใจห้องนี้มีความหนามาก นะหัวใจห้องนี้มีความหนามากๆเลย นะอันนี้ก็สิ้นสุดการทำงานของอะไรลูก หัวใจนะ และส่วนประกอบของหัวใจว่ามีอะไรบ้างเนาะ เอาใหม่นะ ไล่ใหม่นะ ไล่ใหม่นะ อันนี้คือหัวใจ พี่พามาดูส่วนต่างๆของหัวใจและเส้นเลือดต่างๆนะลูกเนาะ เออ มาดูการทำงานของหัวใจ นะ พี่เล่าไปก่อนนะ เลือดเนี่ย โอเคไหมลูก เลือดที่เราพูดกันเนี่ยนะ จะมา สู่หัวใจเนี่ย สองเส้น เส้นแรกคือ superior vena cava คือเอาเลือดที่ร่างกายใช้ของส่วนบนเนี่ยนะมาเข้าหัวใจ superior vena cava แล้วอีกเส้นหนึ่งก็คือ inferior vena cava ซึ่ง นำเลือดที่ อวัยวะส่วนล่างของร่างกายใช้ตั้งแต่ท้องลงมาถึงขาถึงเท้าเราเนี่ยนะนะ เอามาเข้าสู่หัวใจเลือด โดยเส้นเลือด inferior vena cava หลังจากนั้นเลือดก็ไปรวมกันที่ห้องอะไรลูก ห้องหัวใจเรียกว่าอะไรลูก right อะไรลูก right atrium เดี๋ยวพี่เอาเป็นสีฟ้าจะได้เหมือนกัน right atrium อันนี้คือหัวใจ โอเคไหมคะลูกนะหัวใจ right อะไรนะ right atrium ไปอยู่หัวใจห้องละห้องบนขวา นะแล้วเลือดก็ไหลมาที่หัวใจห้องล่างขวาเรียกว่า right ventricle นะโดยผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าลิ้นหัวใจอะไรลูก ลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าอะไร Tricuspid valve นะ tricuspid valve หลังจากนั้นเลือดที่หัวใจห้องล่างขวา ก็ผลักเลือดให้ไปสู่ปอดนะคะ โดยผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าอะไรลูก ลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าอะไร semilunar valve นะ ไปสู่เส้นเลือดแดงที่จะนำเอา เลือดที่มีออกซิเจนต่ำเนี่ยไปไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอด พอเรียกแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดเสร็จนะก็จะนำเข้ามาสู่เส้นเลือดอะไรลูกนะเส้นเลือด เลือดที่ปอดแลกเปลี่ยนที่มีออกซิเจนสูงก็จะมาเข้า เส้นเลือด left pulmonary vein หลังจากนั้นนะคะก็มาเข้าสู่ห้องหัวใจ left atrium ก็คือหัวใจห้องบนซ้าย หลังจากนั้นหัวใจห้องบนซ้ายก็ส่งเลือดให้หัวใจห้องล่างซ้ายก็คือ left ventricle เอ่อ left ventricle พี่ขอคนละสีเป็นหัวใจเนาะ เป็นห้องไป อันนี้ก็คือ left ventricle โดยผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่าอะไรลูกนะ mitral valve นะ ผ่านหัวใจที่ชื่อว่า mitral valve หลังจากนั้นหัวใจห้องล่างซ้ายก็ดันเลือดไปสู่นะ A อะไรลูก aorta นี่ขอลบนะ เอาเป็นสี ส้มเหมือนกันนะ ไปสู่เส้นเลือดอะไรลูก aorta ซึ่งเป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ ที่นำเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะ มีความดันมากเลยนะ หัวใจห้องล่างซ้าย หัวใจจึงมีความหนามากกว่าห้องอื่นๆนะคะ และพี่ดอกจันไอตรง เส้นเลือดนี้ไว้ เพื่อว่าอะไรลูกข้อสอบชอบออกนะ left pulmonary artery เนี่ยเขาจะขนส่งเลือดที่มีออกซิเจนต่ำไปสู่ปอดนะ เป็นเส้นเลือดแดงเส้นเดียวที่ข้างในเนี่ยมีออกซิเจนต่ำ นอกจากนั้นเส้นเลือดแดงจะมีหัวออกซิเจนสูงทั้งหมดนะคะ หลักการจำพี่จะจำไปว่าถ้าเส้นเลือดดำจะไหลเข้าสู่หัวใจ ส่วนถ้าเป็นเส้นเลือดแดงนะจะไหลออกสู่หัวใจออกไปเพื่ออะไร ออกเพื่อนำออกซิเจนไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนั่นเอง พอจะจับใจความจับประเด็นได้ไหมลูกนะ เออ นะ อันนี้ก็นะ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของอะไรกันลูก หลอดเลือดกันนะลูกนะ หลอดเลือดเนี่ยหรือว่า blood อ่า vessel เนี่ยลูกนะ มีหน้าที่ลำเลียงเลือดจากหัวใจ เอาใหม่นะ มีหน้าที่อะไรนะ ลำเลียงเลือดจากหัวใจไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย ทั่วร่างกายเลยแบ่งเป็นสามชนิดนะคะ มีหลอดเลือดอะไรบ้างลูก หลอดเลือด artery หรือว่าหลอดเลือดแดง หลอดเลือด vein แล้วก็หลอดเลือดฝอยเรียกว่า capillary นะ หลอดเลือด artery ก็คือหลอดเลือดแดง โอเคไหมลูก หลอดเลือด vein ก็คือหลอดเลือดดำแล้วก็หลอดเลือดฝอยก็คือ capillary นะหลอดเลือดฝอยก็คือ capillary ได้ไหมเดี๋ยวครั้งหน้านะลูกนะเรามาเจาะจงมันดูเส้นเลือดแต่ละเส้นกันนะคะ